โอ้ยบาสดูดิ ดูดิ กำเล็กๆลูกกำเล็กๆ อ่ะให้เดตี้ให้ปาร์ตี้ให้อาหารปลาก่อน ให้ปาร์ตี้ให้อาหารปลาด้วยอ้าว ปลาตัวใหญ่มากนู่นเต่า
นี่ไม่เอาให้นก
มีเต่าด้วย อันเต่าไกลลูกให้ไม่ได้เลย เต่าอยู่ไกล
เต่าไม่กินหรอกเต่ากินผัก
ใช่ นู่นนก นกอยู่บนหลังคา โอเคค่ะลูก โอเค เดี๋ยวไปหาผักก่อนลูก
ไม่มีหรอก ไม่มีแล้วอาหารเต่าหมดละ
ปลาตัวใหญ่มาก <laughs> ดู
จะร่วงเลย
ป๊อปคอร์นดิ <laughs> หมดยังลูก โอ้ให้เลยค่ะ อาหารปลา ปาร์ตี้ดูนกสิลูกโน่นนกโน่นนก นกเต็มเลย นู่นนกหนู
หมา
อ้าวหมา ให้ดูนกไม่ใช่ดูหมา
เต็มหมดเลย
อ้าหล่นลูก
ปาร์ตี้หมดแล้ว
หมดแล้ว เก็บถังไว้ลูกเอาถังไว้ จะไหว้พระไหม
เดี๋ยวนะ
ดูพี่วานไปไหว้พระกันดีกว่าปะมา ไปเลยไปไหว้พระกันค่ะหนูเซียมซีแล้วโอ้ยยังไง <laughs> ขยะเซียมซีก่อน โอเคตีหยิบอันเดียวตีหยิบอันเดียวไหนแม่ดูซิ โอ๊ย ตีได้เลขอะไร
มาแล้ววันนี้
พอแล้วลูกปลาเก็บ ไม่ได้ปักอย่างนั้นแล้ว พอแล้วลูก
ไป
พี่ว่านหยิบมาเลยอันนึงไม่ต้องเขย่าหรอกทูจ้า ไปทุจ้าตรงนู้นกัน ไปปาร์ตี้มานี่เร็ว นี่ดูเนนเร็ว เต้นเยอะ
บ๊ายบายเดี๋ยวจะเต้น
มีเหรียญให้ลูกหยอดปะ เอ้ยเน้นหน้าสวยว่ะ เนี่ยทำเน้นหน้าตาดี เน้นวัดอื่นทำแบบ อ่ะบุหรี่
แต่ก็แปลกๆนะทำบุญถวายอาหารให้พระสงฆ์
ก็ปกติ
ให้อาหาร
หยอดตั้งเหรอคะ
แพตตี้
ให้น้องลูกให้น้องด้วยแบ่งกัน
เฮ้ยมีเสียงเลยเหรอ
เออ
อย่าได้เจ็บ
อ๋อมี
อย่าได้จน ขอให้รวยล้นฟ้า หล่อๆ สวยๆ เหมือนดารา ทั้งปีนี้หนา ขอให้เฮง
จ้าเลย
เฮง
ทูจ้าปะ นะเนนอวยพรได้ด้วยอ่ะไปเร็วไปดูตรงนี้ดีกว่าไปดูพระ
หลอกให้เนนพูดได้เนี่ย
<laughs>
ดังไหม หลอก
อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน ขอให้รวยล้นฟ้า หล่อๆ สวยๆ
รอรอ
เหมือนดารา ทั้งปีนี้หนา ขอ
ทำไรลูก <laughs> ไปแล้ว
แม่ไปไหน
<coughs> เฮ้ยจามเป็นโควิดแล้วมั้ง
แม่ไปไหน
ไปดูไหว้พระไงคะลูก ไป ไปไปทุจ้ากัน ตรงนู้นมี นี่ด้วย
เดี๋ยวโลกไปโลก
ไป
อย่าปีน
ไม่เป็นไรหรอก ทำอะไรลูกลงมาแล้ว
เดี๋ยววันพระทุกเที่ยงคืนเขามาล้อมวงกันตรงนี้
ใช่เหรอ
พระ
ใช่เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไฮโล
<laughs> ดูนะคะดูหน้าคนบาปนะคะทุกคน ไปเราป๊าไปแล้ว นู่นนกดูนู่นดูนก โอ้ยปลา บ่นอะไรวะ บ่นอะไรก็ไม่รู้
แอมเลย
บ๊ายบายปลาแล้วกลับบ้านดีกว่าบ๊ายบายปลา บ๊ายบาย